กลับมาต่อฮะม.3 ทำไมถึงต้องทำ YouTube ตอนม.3 ฮะตอนม.3 ผมจำได้ว่าม.3 นี่คือผมเตะบอลให้เหงื่อเปียกๆเพื่อให้ผู้หญิงแบบแถวๆนั้นเห็นอุ้ยเท่จังเลยเหงื่อเปียกอะไรเงี้ยแล้วคุณมาเลือก
อ๋อ อืม
YouTube ทำไมอ่ะ
ผมเต้นตอนนั้นผมเต้นใช่ใช่คุณเตะบอลผมเต้น
เต้น ผมก็เต้นเหมือนกันตอนนั้นผมก็เต้นเหมือนกัน
ผมแบบว่า อ๋อเหรอครับ
แต่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้คิดจะทำ YouTube ไงตอนนั้นน่ะทำไมถึงคิดทำ
อ๋อ
YouTube อ่ะ
ว่างครับ ว่างแล้วก็มันมี Sony Handycam วางอยู่
อ๋อฮะ
ก็เลย เปิดมันแล้วก็เต้นใส่เข้าไป ครับผม
เฮียจบดื้อๆอย่างนี้เลยว่ะ
จริงๆก็แค่นั้นแหละฮะจริงๆจริงๆมันไม่ได้อะไรแบบว่าเฮ้ย
จริงเหรอ
เราฝันว่าเราต้องทำ YouTube ว่ะมันไม่มีอะไรอย่างนั้นนะไม่มีอะไรอย่างนั้น
นี่คือนี่เดี๋ยวกันนะนี่คือถ้าเกิดทำเป็นหนังอ่ะ5 นาทีแรกอ่ะแม่งเล่าจบไปแล้วอ่ะแบบ5 นาทีแรกคือจบแล้วอ้าวเฮียการปูเรื่องกูไม่มีปูเรื่องทั้งนั้น
จบครับจบแต่เรื่องมันมาทีหลังเรื่องมาทีหลังใช่ใช่
อ๋อเริ่มไปแล้ว ก็คือพอทำ YouTube คลิปแรกมาปุ๊บอัพลงไป
ใช่ครับอัพทิ้งเลยครับอัพแล้วแบบไม่ได้สนใจมันเลย ทิ้งเลยแล้วก็อัพ Facebook ไปด้วยจริงๆคือเราทำลง Facebook
ครับ
เพื่อให้เพื่อนดูแล้วก็ ไม่ลง YouTube ไปด้วยก็เลยลงไปด้วย สร้าง Account ไว้แล้วก็ลง
แล้ว feedback คอมเมนต์ของเทปคลิปแรกเป็นไงบ้าง
มันใช้เวลาเหมือนกันครับกว่าจะเริ่มมี feedback เข้ามาแล้วพอมันมาแล้วก็แบบเฮ้ย เฮ้ย มันก็มีคนชอบอะอะไรเงี้ย
จริงเหรอมีคนมาคอมเมนต์คนคอมเมนต์คือต่างชาติป่ะตอนนั้น
ตอนนั้นจะเป็นต่างชาติหมดเลยฮะเพราะว่าคนไทยก็ยังไม่ค่อยดูตอนนั้นแล้วก็ พวกเต้นเองอะไรเงี้ยฮะต่างชาติมันกำลังบูมมากตอนนั้น Step Up 2
Step Up 2 ใช่
ใช่มันกำลังบูมมากแล้วก็ทุกคนมันก็ หาอะไรคลิปแบบนี้ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ แล้วคุณไปเต้นเป็นได้ไง
ก็ Step Up 2ครับ
ไม่ใช่ดิคุณจะเดินคุณจะดู Step Up 2เสร็จออกมาแล้วคุณเต้นเป็นเลยมันก็ไม่ได้
มันก็ได้ไฟไงได้ไฟแล้วเราก็ไป เรียนรู้กับการเต้นก็จริงๆก็ YouTube เป็นส่วนใหญ่ๆในการที่ทำให้เราเจออะไรพวกนี้นะฮะได้เจอนักเต้นที่เราชื่นชอบแบบ โรเบิร์ตมูเรนเนี่ยเป็นชื่อแรกที่พูดตลอด ชื่อสองก็เป็นฟิลิปชบีฟอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แก๊งเราเหล่านั้นแล้วก็ได้ดูรายการพวก ABDC อะไรเงี้ย
อ๋อ IBDC
อะไรเงี้ยแล้วก็
America Best Dance Crew
ใช่แล้วก็ หลงรักการเต้นขึ้นมา
อ๋อแต่ในยุคนั้นถ้าเกิดแดนเซอร์ที่แบบดังถ้าเกิดพูดไปคนน่าจะรู้จักก็มีแบบอะไรใช่ป่ะ
ครับผม
Walkies
ใช่ครับ Jabbawockeez Quest Crew
ใช่ไหม Quest Crew
นะครับ Poreotics
โอ้ Quest Crew ที่โคตรเก่าเลยอะเออ Periodic เออโคตรเก่าเลยเออโอเค
ใช่ ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับ และเจอกับรายการ Meet Cool Kids ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม